ยวขยับแมคโครขึ้น รถ ไปทำงานกันนะคะ มีงานเข้ามาประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวเดินทางไปหน้างานกัน น่าจะเป็น น่าจะเป็นงานปรับพื้นที่นะคะอันนี้เพราะว่าลูกค้าเคยจ้างเคยจ้างไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็กลับมาจ้างใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ รู้สึกดีรู้สึกชอบอะเวลาที่แบบ เหมือนลูกค้าจ้างงานไปแล้วเราทำงานออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วลูกค้ากลับมาจ้างต่อหรือลูกค้าบอกต่อ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่แบบ จ้างงานต่อหรือว่าติดต่องานเข้ามาขอบคุณมากจริงๆเราจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถ กำลังเอาขึ้นรถกัน อ่ะไปไหนอีกนะ ฮะ ฮัลโหลค่ะช่าง กำลังออกเดินทางครับ โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวใกล้ๆถึงหนูโทรแจ้งอีกรอบค่ะ ค่ะ <coughs> ไปรีบไปลูกค้าโทรมาตามแล้ว วันนี้ทำอะไรนะคะ
บ้าน
ไม่ใช่หมายถึงเอาแมคโครมาทำอะไรนะ
อ๋อถมถมถมคาน
โอเค
บ้านทหารใช่ไหม
ฮะ
บ้านทหารที่ไปวางระเบิดมา
อ่า ไป
เอาดินถมเข้าไปในที่คานแล้วมันให้หาฐานสัก
ถึงหน้างานเอารถลงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปเริ่มทำงานการงานวันนี้เป็นเอาดินถมคานนะคะสองชั่วโมง
ต่ำ แล้วก็ให้จบสายอย่างเดียว
นี่ปลูกบ้าน
พอเก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็ตกสายลง
มีบ้านกำลังสร้างอยู่ข้างหลังนะคะ หน้างานของเราเอง
เสร็จแล้วให้สายอ่ะให้เสมอ คานเลย
อันนี้เป็นผู้รับเหมานะคะที่ลูกค้าของเราวันนี้ ไปเริ่มทำงานกันจ้า แดดเป็นใจมาก ดู I love ตอนนี้กำลังเริ่มทำงานนะคะ เอาดินที่กองอยู่ข้างนอกไปถมคานข้างใน ถ้า เดาไม่ผิดน่าจะถมอันนอกก่อน เพื่อที่จะให้แมคโครเข้าไปถมคานข้างในได้ อันนี้คาดเดาเอานะ จากที่เคยทำผ่านๆมาเวลาถมคาน เดี๋ยวไปรอดูหน้างานอีกทีนึงว่า ใช่ไหม งานเล็กงานน้อยงานใน อ่าก่อสร้างแบบนี้เราก็รับนะคะ จากเป็นแบบพื้นที่แคบ แล้วก็มีแมคโครไว้ ให้ มีแมคโครไว้ ใช้งานได้ ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด ตัน คันนี้เป็นขนาด สามจุดห้า ตันนะคะ มันจะมีคันเล็กกว่านี้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ตันเอาไว้สำหรับ ซอกน้อยๆ ว้าย เอาไว้ซอกน้อยๆนะคะ ก็งานเล็กงานใหญ่ สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ระหว่างแมคโครทำงาน ยืนดูแบบ โอ้โห แดด ยืนดูเพลินๆใช่ไหม ลองเวลาลองขับแมคโครเองอะ มัน มัน มันก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ยากใช่ปะ แต่พอเวลาดูนะต้นนะคนขับอะ ทำไมมันดูง่ายจัง เนี่ย ตักดินอะ เคยลองตักดินใช่ไหม ไม่ขึ้น พักใหญ่ๆอะ กว่าจะแบบ เต็มบุ้งกี่ได้ แต่นี่คือ ประสบการณ์แหละเนาะ สั่งสม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งช่อง เดี๋ยวมาดูอีกทีตอน ใกล้จะเสร็จ ไม่ให้ดูหรอก ล้อเล่น
พอดีเย็นว่างเนาะ
ใช่ ว่างช่วงวันนี้ว่างช่วงบ่ายค่ะ ช่วงเช้ามีออกไปทำ
ตอนแรกผมจองช่วงเช้า เจ้าของมาดูไม่ยอมให้ ไปแยกคานทิ้งเทพื้น
อือหืออืม
แล้วก็คืนก็
ผิดคาดนะคะ ตอนแรกคิดว่า จะเดินข้ามคานไป แต่อันนี้ด้วยความที่คานมาสูงแล้วรอบๆไม่ได้มีดินสำหรับส่งตัวแมคโครขึ้นไป เดี๋ยวคานพังนะคะ ก็เลยใช้ นี่ ใช้ใบมีด ตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้รถแมคโครเสมอ ทำงานข้างในได้ อันนี้เสร็จไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนะคะ เหลืออีกหนึ่ง สอง สองช่องใช่ไหมอ่ะ เหลืออีกประมาณสองช่อง ใช่ ก็จะเสร็จงาน อย่าลืมนะคะ สนใจแมคโครก็ โทรเข้ามาได้ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดแปด เก้าเก้าเก้า แปดหนึ่งสามศูนย์ อีกรอบนะคะ ศูนย์แปดแปด เก้าเก้าเก้า แปดหนึ่งสามศูนย์ ค่ะ ก็เดี๋ยว น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ งานวันนี้ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจงานก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เบอร์โทรศัพท์ที่บอกไปข้างต้น หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจแมคโครช่างเก่งชัยนาทก็ได้นะคะ ทางอาทักเข้ามาที่เพจแล้วก็เดี๋ยว จะเป็นคนเข้าไปตอบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย งานอย่าลืมนะคะ งานเล็กขอฝากไว้หน่อย งานเล็กงานใหญ่งานชั่วโมง งานรายวัน งานรายเดือน อ่าขุดสระถมที่กบร่องคานแบบนี้ก็ได้ งานในอ่าแคมป์ก่อสร้างก็ได้ ถ้าต้องการใส่แมคโครเล็กๆน้อยๆขั้นต่ำสองชั่วโมงนะคะ รับงานขั้นต่ำสองชั่วโมง ติดต่อเข้ามาได้ พร้อมเดินทางออกไปให้เสมอ แล้วเจอกันใหม่ครับ อันนี้ไปละจริงๆ